ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับทาง YouTube ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ผมสิทธิ์ชัยพรครับอิเซกิ อึดทนถึก ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ คันเดิมครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู เอ่อ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาที่ว่า เพลาปั่นนะครับเพลาปั่นหรือยอยโรตารี่นะครับ ที่สลักมันหลวมนะครับมันมันจะหลุดบ่อย ปั่นไปนิดนึงก็หลุดปั่นไปนิดนึงก็หลุด ดีวันนี้ไปปั่นก็เจอปัญหาหลุดบ่อยครับก็เลยถอดกลับมาบ้านเลย จอดทิ้งไว้กลางทุ่งนาถอดกลับมาบ้าน มาแล้วก็ทำนี่เลยครับ สลักครับ ตรงตัวยอยเลย สว่านเจาะรูลงไปแล้วก็ใส่เหล็ก งอลงไปนะครับ ให้มันทะลุเลยเจาะทะลุเลย โดยวัดขนาดจาก ข้างในนี่เอาห่างออกมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับตอนเราวัดนะครับแล้วก็ไอ้ ด้านลอตเตอรี่ด้านนี้อีกหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็จะได้ค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ เวลายกขึ้นยกลงมันจะถอนเข้าถอนออกได้ ใช้สว่านเจาะลงไปตรงๆแล้วก็เสียบเหล็กลงไปเลยครับ เวลาเราจะถอดเราก็ถอดได้นะครับยอยตัวนี้นะครับ เวลาเราจะถอดยอยเราก็แค่ถอดเหล็กตัวนี้ออกแล้วก็ดึงยอยกลับออกมาได้นะครับ พอใส่เหล็กสลักตัวนี้เข้าไปแล้วครับไม่มีปัญหาเรื่องยอยหลุดเลยนะครับ ปั่นจนเสร็จเลยครับวันนี้ ไม่หลุดอีกเลย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนยอยก็ตัวหนึ่งก็หลักพันเหมือนกันนะครับชุดหนึ่ง ถ้ายังจะใช้ตัวเดิมก็ทำเหมือนที่ผมแนะนำให้ดูนะครับเนี่ย เจาะเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับหรือใครที่ยังไม่เจอปัญหาแบบนี้ก็ลอง เอาไป ดูไว้ประดับความรู้นะครับเผื่อสักวัน ฉุกเฉินขึ้นมาท่านเจอปัญหาแบบนี้บ้างท่านก็จะได้แก้ไขได้ทันนะครับไม่เสียเวลา การทำงานของท่านด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ